สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตกพี่น้อง โอ้โห ไม่หมูนะจ๊ะ ผ่านมาเจอแจ็คพอตครับ เราจะพาลงไปดู เห็นคุ้นๆเหมือนตีเล็กสายมันนะ ใช่หรือเปล่า โอ้ต้นไม้มาแล้วครับ ต้นไม้มาแล้ว ไม่ทราบว่าใครขับจม สวัสดีครับป๋าทำ โอ้
โอ้
นี่ครับ คนนี้ขับจมแน่นอนเลย
อืม
ผู้ใดขับจม
ก็ของ
กำนันขับเอง
โอ้คนขับเขา
ฮะ
คนขับเขาเหรอ
บอ คนทางไหน อันนี้ให้มือฉมังมาเอาขึ้นโดยเฉพาะเลยเนาะ
เอาขึ้นสองเทื่อแล้วเทื่อแรกจมพุ่น
มัน ไม่ไรตีบ่
ฮะ
มันตีเล็กบ่ เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ไอ้สวัสดีครับ โอ้เจ้าขึ้นมาเร็วข่อยข่อยซาลอยมากเลย
ข่อยว่าจะเบื่อบ้านแล้ว
บ่มันจมแต่บ้านนะ
เออ เบื่อบ้านว่าก็มันจมแล้วเขาก็จอดไว้ซื้อบ่ได้กู้เลยประมาณ
อ๋อ
อันนี้เพิ่น
อ๋อไอ้ตีนอนนี่บ่
บ่กลับบ้านเพิ่นแล้ว
โอ้ไปกับร้อยกิโล
มาแต่มาแต่เช้า
บ่ เฮ็ดได้บัดนี้วุฒิไอ้วุฒิบ่ได้มาบ่
จักเดี๋ยว
บ่ทันหัว
น่าจะฮู้ไปแล้วเขาลงคลิปแล้ว
บ่ไอ้ตีเรารักสิมาไทยเอาหยอดผู้เดียว
เขาลงคลิปไปแล้ว
เออ ไปเอารถเกียวมาดึงรถเกี่ยวเจ้าสามคันเอามาดึงเลย รถเกี่ยวไหม
ดึงบ่ขึ้นเนาะ
ไอ้ยา
ดินอันตรายเนาะดินแถวนี้เนาะ
แมนครับมันเป็นดิน
ว่าหันจะมาเข้มรถอีหยัง
งานหลอกนี่
สมองบ่ฮะ
จะมาเข้มรถอีหยังวะ
เข้มรถปิกอัพครับ
ยางแตก
เออมาเห็นพอดีเจ้าลอยมาเลยโอ้
ว่าได้ร้อยก็มาดีๆนี่ล่ะ
ขึ้นแล้วมันตอนแรงขึ้นแล้วตอนแรกมันอยู่ในบุญที
บ่ อ๋อที่แรกอยู่ข้างในนะ
เออแล้วก็เอาขึ้นไปไว้พุ่น
เอาสิยางสิ
ไม้ไม้มัดปัจจุบัน
สิยางไปใส่คือจัง
พุ่นขุดคลองพุ่น
อ๋อ ฮะ
ออกหน้าบ่
ให้เจ้าของหน้า โวยวายเลยบ่
อ๋อ
ฮะ ก็บอกเราว่าขึ้นได้สิขุดสาตืมให้เลยบอกเลย
เออ เฮ็ดจะได้เนาะรถจมเนาะ
เออไผสิอยากให้จมเนาะ โอ้หนักอยู่มันแท็กหน่อยนำนะตัวนี้เนาะ
เล็กน้อย
อืมจมง่าย
บอกว่าเล็กน้อยมันต้องระวัง
งานเขาเลยกำนันสัน
เทื่อที่สองอะไรนี่
นี่นะ
เทื่อแรกจมอยู่ขุด ขุดคลองมัน
อ๋อเราจะขุดหลอกน้องคลองนี้ไหมเหมือนเลยบ่
ไหน
ขุดคลองนี้นะ
บ่ไปเฮ็ดหยังมื้อนั้น ไปขุดจอมปลวกบ่
อุดโกน
ขุดโพนบ่
ซ้อมพงกี
เออจมบวบ
เมื่อนั้นมือตรงกับ งานบุญอยู่นั่งร่องพอดี
อ๋อเสียตีบ่อยู่
บอกว่ามีไผได้มาอยู่
อืมเฮ็ดได้ขึ้นได้
เขาก็ดึงกันตัว
บ่
แม่นบอก ก้อยของสี
<laughs> เอาเพิ่นครับเพิ่นบ่ครับ เนี่ยอ๋อ
แค่นี้มาเอาขึ้น
เจ้ามาขึ้น เอาคนอยู่ไสนี่ คนขับอยู่ใด
จักว่าอยู่ชุมพล
อ๋อ ว่าแม่นซื้อรถมาแถมคนขับมานำ แล้วมาป่วยเป็นจั่งใดหายดียังสบายดี
สบายดีแล้วสิ
อุ้ยหลังหักเลยนี่พี่น้อง
โอ้หลังหักจะโดนแล้ว
<laughs>
เอ๊ะว่าอันกูชีพอยู่กับเทียมก็ว่าเจ้าอย่าลุกเจ้าอย่าลุกหลังเจ้าหัก ตายหา
ข่อยหักโดนแล้ว
จับไปหมอไว้อยู่กับเป้นะ
โอ้ อย่าลุกอย่าลุก
เอามัดอีกต่างหากแล้วมันอย่าลุกเจ้าอย่าลุกหลังเจ้าหักนี่วะ
อย่าลุกอย่าลุก
ลงคลิปไปแต่เช้าคนนี้
นี่นะ
เออ
อ๋อไอ้ตีกำลังลงมาครับ
กำลังลงมาเช้า
อ๋อแม่นบ่ โอ้ถ้าข่อยบ่ผ่านมาก็บ่เห็นเลยนี่
เพราะว่ามาเมื่อวานมาหอดสิบโมงแล้วมาหอด
อ๋อ
ช่วงฝนตกพอดี
อู้จมแต่เช้าพุ่นนะจมแต่เช้าพุ่นนะ กำนันสวัสดีครับ
บ่ฮู้ว่าจมช่วงไหน
มีแรกมาปลาแมคโครนี่แหละครับ แมคโครยางหายนี่ เอาเกิดสร้างตัวเอาซอยที่ซอยขึ้นนี่
แบกลงใหม่ใหม่
เฮ้ยบ่แม่น ขึ้นเดี๋ยวนี้เล่นวะนี่ ต้องขึ้นครับมืออาชีพมาแล้ว เจบุญเซนสวัสดีครับ <laughs>
แคบแคบน้ำเนาะ
แม่นครับแท็กหน่อยมันเป็นรถตักหินบ่พี่แม่นเนาะ
จมเร็ว สงสัยจะเป็นช่องนั้น
อืมรถตักหินมันส่ง
แต่ว่าว่าน้ำไหลดีนะมีหมองเปิดลง
เอามา อ๋อ อัน
ฝนตกท่วมไปเลยไหม
อันตรายเนาะกันเข้าเครื่องนี่เรียบร้อยเลย เอามาได้สองเดือนนี่มั้ง
แต่เมื่อวานมันมันบ่ได้จมปานนี้
บ่
คลิปที่ข่อยลงไปแต่มัน
ธรรมดา
ยุบ ยุบโตลงแล้วก็บ่ได้ดินนะ
อ๋อ แม่นเนาะ
แล้ววันนี้ทีมงานก็บ่ได้อยู่หม่องเดียวกันก็เลยบ่ได้กู้ประมาณน่ะ
อู้ เออกูอยู่คนละหม่อง
เอ้ยเพิ่นมากู้ตอน ตอนค่ำว่าฮอดหยุดสองทุ่มว่าค่าน้ำกัน
อืม ตะกี้เราขับเมื่ออาชีพเรา บ่ค่อยแข็งแรงเราเลยไปขับรับเป็น
มาไปมามา
มือปืนทางอื่น คนครับ แบกไม้ไปแล้ว ไอ้ตีเจ้าซอยเขาแบกไม้ติ ซอยเออซอยเนี้ย ไม้มาแล้วครับ พิกัดก็อยู่เส้น สี่แยกไฟแดงกระเทียมคูตันนะครับ โอ้โห ตีเล็กสายมันลงมือเองเลยพี่น้อง คนกระติด เอา แต่ถ้าเราข่อยไปส่งก็ได้ เอาใหม่ให้คนไตไปก่อนได้บ่ เอาใหม่ไตไปก่อนบ่ ให้คนหน้าไตให้คนหน้าไต สงสัยจะถึงมือรถวินนะครับ ช่างอุ้ยหรือเปล่าเนี่ย วางแผนครับ ป๊าดดินไหม หนักเอาการครับพี่น้อง ผ่านมาเจอพอดีครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ